รถเก๋งรูปทรง 4 ประตู สวยหรูดูสปอร์ต เลขไมล์แค่ 100,000 กิโลเมตร คันนี้เป็นตัว Minor Change นะคะ MAZDA 3 2.0 ตัว C ปี 2018 รุ่นซีดานค่ะ ตัวรถจะเป็นสี Eternal Blue นะคะ เป็นสีใหม่ค่ะ คันนี้ได้เป็นรถมือแรกมือเดียวป้ายแดงนะคะ ราคาค่าตัวตอนป้ายแดงนะคะ ประมาณ 900,000 กว่าเกือบล้านเลยค่ะรุ่นนี้ ไฟหน้า Projector LED ค่ะ ไฟ Daylight LED นะคะ มีไฟตัดหมอกและไฟเลี้ยวด้านล่างแบบนี้มาค่ะ กระจังหน้าใหญ่ๆเท่ๆสีดำล้อมรอบด้วยโครเมียมนะคะ คันนี้จะได้เป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 16 เป็นล้อเดิมจากโรงงานของ Mazda นะคะ ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยค่ะ กุญแจรีโมท 2 ดอกอยู่ครบนะคะ กระจกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวในตัวค่ะ ปุ่มเปิดปิดประตูระบบ Smart Keyless นะคะ ติดตั้งคิ้วกันสาดสีดำนะคะ ติดฟิล์มสีดำรอบคัน ด้านหลังรุ่น SKYACTIV รุ่น 4 ประตูค่ะ มีกล้องมองหลังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังให้อีก 4 จุดนะคะ ด้านล่างมีล้ออะไหล่และอุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงอยู่ครบ ท้ายเดิมนะคะ ซีลเดิมน็อตเดิมยังไม่เคยติดแก๊สไม่เคยชนหนักค่ะ ด้านในนะคะจะเป็นสี two-tone ค่ะ เป็นสีน้ำตาลเข้มตัดกับสีดำตามสเปคของรุ่นนะคะ เบาะหนังสีดำค่ะ คันนี้เลขไมล์แท้ๆ 107,700 กิโลเมตรนะคะ พวงมาลัย multifunction ค่ะ มีระบบ Cruise Control นะคะ ระบบล็อกความเร็ว ปุ่มรับสายวางสายกดเพิ่มลดเสียงได้จากตรงนี้นะคะ ระบบความปลอดภัย Airbag คู่หน้ามาพร้อมกับเบรก ABS Central Lock ค่ะ ระบบควบคุมการทรงตัวระบบ iStart iStop นะคะ จอสัมผัสค่ะ มีกล้องมองหลังสเปคเดิมจากโรงงานพร้อมกับเซ็นเซอร์ค่ะ ระบบแอร์แบบมือหมุนนะคะ มีโหมด auto เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะ มีโหมด manual และโหมดสปอร์ตมาให้ด้วยนะคะ ปุ่มควบคุมหน้าจอจะอยู่ตรงกลางแบบนี้ค่ะ มีจะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ ช่องวางแก้วน้ำ ช่องวางแก้วน้ำมีฝาปิดค่ะ เพิ่มดีไซน์ให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้น เครื่องยนต์เบนซิน SKYACTIV 2,000 cc 165 แรงม้าค่ะ ใช้งานควบคู่กับเกียร์ SKYACTIV Drive อัตโนมัติ 6 สปีด รองรับเชื้อเพลิงแก๊สโซฮอล์ 9195 E20 และได้ถึง E85 นะคะ ประหยัดน้ำมันสูงสุด 15.6 กิโลเมตรต่อลิตรเลยค่ะ ราคาขายตอนนี้นะคะ 319,000 บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 5,400 บาท ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ร้านอยู่แถวตลิ่งชันกรุงเทพนะคะ search คำว่าจุ๊บคาร์เหมือนเดิมได้เลยจ้า